อะไรวะ อย่า เว้ยเว้ย วันนี้เรามาอยู่กันในเกม SCP Des อะไรอะ Descent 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 Des ช่างมันเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูเล่นให้ดูนะครับน้องๆเกมน่ากลัวน่ารักนะใช่ไหม ลุยเลยอุ้ยเชี่ย <laughs> ไอสัตว์ตกใจดูดิดูตามันดิ โอ้ย W A S D เอ้ยวิ่งไวเร็วอยู่แล้วก็ล็อกคือตอนนี้เหมือนเราอยู่ที่โรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือโรงเรียนอะไรโอ้ยวิ่งได้ดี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 วิ่งได้เร็วด้วยดีเลยดีเลยโอ้เปิดไป เฮ้ย ไอ เดี๋ยวก่อนดิโอเคเปิดเข้าไป นะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงเหมือนเป็นห้อง โอ้ย ไอ้เหี้ยอันนะครับเราตอนนี้อยู่ชั้นที่10นะครับเรากำลังจะลงไปชั้นล่างสุดนะครับหรือเปล่าเราต้องลองดูเช็คทุกชั้นเลยโอ้ยเมมเว้ยเมมเว้ยอย่าโกงกันอย่าโกงกันนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้นที่7แล้วนะครับ กูจะตั้งเสียง เริ่มเมมแล้วกูยังไม่ทันทำอะไรกูเริ่มเมมแล้วเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับตอนนี้เรามาอยู่ชั้น5ว้า อะไรเลยเนี่ย สัตว์กูกลัวเฮ้ยเอ้ย เปิดไฟฉาย โอเคโอ้โห แม่งมืดดีว่ะเอาเรื่องเอาราวเอาเรื่องเอาราวมืดมืดอย่างนี้มืดมืดอย่างนี้กูโคตรแบบโคตรเกลียดเลยแบบเงาอะไรวะ เว้ย เสียงอะไรกันอะเอ้ยกูโอ้โหเอ้ย ชอบว่ะกูชอบว่ะ ไอ้เหี้ยใครลงอะไรมาอีกอะเอ้ยเหี้ยเกมยังไม่ถึงไหนเลยกูจะโดนแล้วเนี่ยเรามาอยู่ที่ชั้น1มาเรียบร้อย ถึงแล้วเว้ยเปิดประตูห้องนี้ โอ้ยตอนนี้เราเจอเป็นอาร์เนอร์สล็อตนะครับกำลังนอนอยู่นะครับไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรอ๋อเขาตกหรือเปล่าเขาตกบันไดหรือเปล่าเมื่อกี้นะครับเขาตกบันไดหรือเปล่านะครับดูจากทรงแล้วนะครับลองเช็คก่อนนะครับอุ้ยเขามีกุญแจเว้ยอ๋อเก็บกุญแจมาเร็วไอสัตว์มี cutscene นี้กูเสียวเลยปะ หยิบมาเลย ไอ้เหี้ยจะให้กูเม้มทำไมตั้งนานเนี่ยมึงต้องทำให้กูแบบหัวใจจะวายตลอดอะ เสียงเหี้ยอีกแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไปเร็วโอเคออกมาตรงนี้ก่อนไอ้เหี้ยกูกลัวตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานจอดรถนะครับเหมือนเป็นลานจอดรถใต้ดินนะครับเราลองวิ่งไปตามทางก่อนแล้วกันโอ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย เอ้ย ใครเขาเปิดปิดประตูเฮียนักหนาวะ เว้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรโอ้ยขนหัวกูลุกไปหมดละ เสียงเฮียเว้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยตกใจเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังวิ่งเพลินๆอุ้ยตรงนี้ลาวรอยร้าวเยอะนะเริ่มรอยร้าวเยอะแล้วเสียงกูเริ่มสั่นแล้วกูเริ่มกลัวจริงแล้วเหี้ยให้กูลงไปถึงไหน เหี้ยลงไปเว้ย เฮ้ย อย่าจำกูก็พออย่าจำกูก็พอกูขอเนี่ยแหละอย่างหนึ่งเนี่ยแหละอย่าจำกูเลยกูขออะไร เอ้ยอะไรวะ ต๊อกต๊อกพ่อมึงไงเหี้ยกู โอ้ยกู อะไรอ่ะ วิ่งดิเฮียวิ่งเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเสียงอะพอแล้วกูเฮ้ย
Well, hello.
ฮัลโหล
Hi.
เฮ้ยฉันเอง
My name is Professor Kennedy,
แบกิว ฉันคือแบกิวที่เป็น พือโรงเรียน
and I trust the exercise will help keep your mind sharp.
ที่มีความเฮี้ยน และน่ากลัวเพราะฉะนั้นไอ้ต้องไปล่ามัน ได้เลยเกม save เว้ยเฮ้ยกูว่ากูโดนแล้วแหละคืออะไรอ่ะ เอาแล้วมีความเป็น puzzle มีความให้ไขปริศนาเอ้ยยังไงวะเนี่ย เอาแล้วไง กูก็ เว้ย ต๊อกต๊อกทำอะไรล่ะรหัสอะไรอ่ะ เฮ้ย ยากว่ะ6111อ่ะ แม่งแทงกันเป็นหวยเลยไม่ถูก โอ้ยเสียงอะไรนักหนาวะเนี่ย ศูนย์คนคอมเมนต์เยอะ0369เยอะนะ เว้ย เฮียได้แล้วกว่าจะได้โอ้ยเมื่อกี้มึงวิ่งกันเจียวเลยโอ้โหเอ้ยเอ้ย sorry เหรอเดี๋ยวนะชิกูกลัวโอ้โหดูเหอะ เอาเถอะวะเอาเถอะวะ เอ้ยเสียงที่อะไรอยู่ข้างหน้ากู เฮ้ยมีกระเป๋าไว้ทุกคนมีกระเป๋าอะโลกนะกูโลกเอ้ยมีชี้ทางนี้เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อน I just see out speak down screen there you see out the point now you saying it now bro เว้ย มึงให้ไปทางนี้เหรอเฮ้ยหลอกกูกูไม่ไปหรอกเฮียมึงจะให้กูหลอกไปให้กูผีหลอกกูตอนนั้นน่ะสิ นี่ไงกูออกได้แล้วเนี่ยนี่ไงเออว่ะแม่งไม่ได้จริงว่ะ เออ โอ้ยกูโดดมาทีเดียวไอ้เนี่ยมึงตึ้งตึ้งคือ สี่เหลี่ยมโอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม อันนี้ครึ่งวงกลมเหรอตัวอะไรอ่ะเก็บมาก่อนเลยแล้วกันกูเอ้ยนี่ไงกูว่าแล้วโอไปสักไปตรงนี้มันจะเป็นยังไงวะ โอ้ไปไม่ได้โอ้ยกูอึดอัดว่ะ เว้ย โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยไปตามฟิลแล้วก็เป็นเหมือนถ้วยอ่ะกูไปตามนั้นแหละเอ้ย เฮ้ยเหี้ยโอ้
กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
โอ้
เหมือนมีอะไรที่ดึง
เชี่ยเห็นกูเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยกูออกมาหาแสงสว่างก่อนแล้วไอ้เหี้ยปิดประตูกูเลยแบบไม่กลัวอะมาดิ มาดิ เฮ้ยมึงไม่ได้แค่นั้นแหละผีอะไอ้นี้กูขึ้นนี่เลยปึ๊บกูปิดประตูทำไมอะกูไม่กลัวมึงแล้วอะ เออเอากูยากขึ้นเอากูยากขึ้นโอ้ยแหลกไอ้เหี้ยมันโหลดผีกูไม่กลัวมึงแล้วอะ เฮ้ยมันโหลดผีมันแหลก ไอ้สัตว์นี่แหละประตูนี่แหละไอ้เหี้ยมากูทำใจรอละนั่นไงเห็นไหมไอ้เหี้ยมันแหลกอย่างนี้
กูเห็นตูดใช่ไหมไอ้เลยเจ้า
เปิดไงอ่ะปิดดิ ปิดดิ ไอ้เหี้ยกูก็ไปดิ อย่านะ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 อย่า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 โอ้ยเหี้ยอะไรมันเป็นไรเนี่ยอย่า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 ไอ้เหี้ยนี่บั๊กอยู่นี่อย่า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  อย่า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 หยุดเลยหยุดอย่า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  โอ้ยขอทำไอ้อย่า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  อย่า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 เปิดดิปิดไอ้สัมโหที่เมื่อกี้ปิดให้กูอย่างไวปิด เออ อะไรมาตอกตอกขี้อะไรนักหนากับหูกูเนี่ย เอาแย่ไอ้ ลงมาถูกแล้วเว้ยลงมาถูกแล้วเว้ยกูอยากเจออ่ะอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยอย่าคิดว่ากูจะกลัวมึงกูไม่กูกลัวแค่กูกลัวเสียงมึง ไปเร็วเปิดประตูเปิดประตู โอ้โหให้กูลงเหมือนกูอยู่ที่เดิมอ่ะตอนเนี้ย งานไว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 งานลงไวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเหี้ยโอ้โห อาร์เนอร์สล็อตล่วงมา <laughs> กูไม่กลัวมึงแล้วกูบอกเลยมึงแค่ทำไม่หลอกให้กูแบบ เว้ยไปแล้วอาร์เนอร์สล็อตกูไปแล้ว ไปแล้วเฮ้ยโดนผีเป็ดเล่นแล้วเยี่ยวก็ปวดกูเอาไงดีวะกู เอาเว้ยเอาเว้ยถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไงอาร์เดอร์สล็อต ไม่ มึงเป็นไรโอ้ fucking ปิดประตู เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วบัลเลนกูแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เอ้ยทำกูอะไรไม่ทำกูไม่ได้หรอกว่ากูอยู่ในลิฟต์แล้ว ทำกูไม่ได้กูบอกให้มึงแค่นี้แหละ ให้กูเดินแม่งลูไปงั้นแหละไอ้เหี้ยชีวิตเนี้ย ก้มก้ม เชี่ยเอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเอาแล้วไอ้เหี้ยเอากูแล้ว ไอ้เหี้ย เปิด เหี้ยเหี้ยแล้วเปิดเหี้ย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 แล้วเหี้ยแล้วเร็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 ว ไอ้เหี้ยสัตว์ เฉย ไอ้เหี้ยตรงไหนวะ ได้อยู่ได้อยู่กูไหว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 ขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้าย หลบ หลบมาซ้าย เฮ้ยเหี้ย สัตว์มากูมาซ้ายอันนี้เก็บของ เก็บกูได้กูไหวกูไหวกูไหว มาทางซ้ายมาทางซ้ายยังไง กูไหวกูไหวกูไหว เชี่ยมันอยู่รอบมันอยู่รอบ เชี่ยรอดแล้วเว้ย โอ้ อย่าเมื่อกี้มันมีทางบอก อย่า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  อย่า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  อย่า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  ไอ้เหี้ยแล้วกูโอ้เช็ด ช่วยกูโอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไม่ ตาตัน อย่านะอย่านะอย่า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  หาตั้งนาน นี่แหละนี่แหละตรงหน้านี่แหละ นี่แหละทางขึ้นตรงนี้แหละ เบ้อ เอ้ยอะไรกับกูเนี่ยทางสะดวกสิครับอย่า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 นี่ปะ เว้ย มึงจะกี้ทำไมยาเบาๆ เว้ย เดี๋ยวก่อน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 กูอ้อมได้กูอ้อมได้ มึงไม่ได้แดกกูหรอกประสิทธิโชค เอ้ย มึงตู่หน้ากูเนี่ย เนี่ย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 ไอ้เหี้ย เหี้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยเหี้ยขนลุก เอ้ยเหี้ยเยอะนะวะอย่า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 โอเคสวยวู้ ไปเลย เชี่ยเก็บ ผมประสาทจัดประสาทจัดไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกปึ๊บซ้าย กูไปซ้ายกูไปซ้ายกูไปซ้าย มึงมาดิมึงมาดิมึงมาเลย มึงมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เปิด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  ไอ้เหี้ย มึงมายังไงอ่ะ พอเราวิ่งปุ๊บมันจะมีเสียงอะไรที่แบบว่าคอยมานี่เราตลอด มาสาม สามปุ๊บ 1 1 2 3 1 2 1 3 1 3 1 2 2 9 8เอ้ยถูกว่ะเปิด อุ้ยอะไร
It brought you this far.
อ่ะ
Not towards freedom, but towards him.
เชี่ย เหมือนหลุดมาในแบบมิติ จบว่า รออะไรนะครับผม ชนหมัดหน่อย